พักจากเรื่องเครียดๆมาดูเรื่องของความบันเทิงกันบ้าง
ค่ะดีค่ะ
แล้วจะดีแค่ไหนถ้าเกิดว่าความบันเทิงทุกรูปแบบเนี่ยคุณผู้ชม มารวมอยู่ในที่เดียวกัน AIS นะคะ ส่งมอบความบันเทิงแบบครบวงจรครบจริง ๆ คุณผู้ชมนะคะ
ค่ะ
Play Ultimate เป็นการรวมเอาสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มยักษ์ใหญ่ Netflix
โอ้ย
Max Disney Plus Hotstar iQIYI Viu VTV โอ้โห
ค่ะ
นี่คือรวมแบบ
นี่ แบบ
ตัวตึงอะ
เหมือนอเวนเจอร์อะรวมกันนี่คือสิ่งที่เราใฝ่ฝันมาตลอดเพราะปกติเวลาดูเรื่องนี้ต้องเข้าอันนึงดูเรื่องนี้ไปเข้าอีกอันนึงเราก็รออยู่เมื่อไหร่จะรวมรวมแล้ว
จริง ๆ แบบอเวนเจอร์ ต้องแยกว่าจะไปดูแพลตฟอร์มไหน รวมแล้วแล้วจ่ายต่อเดือนคือ
ค่ะ
999 บาท ซึ่ง AIS เนี่ยก็เชื่อมต่อประสบการณ์การใช้งานของลูกค้าครบเลยนะคะ เรียกว่าเป็นแบบดิจิทัลไลฟ์สไตล์โดยเฉพาะประสบการณ์การรับชมคอนเทนต์บนโครงข่ายที่ดีที่สุด ตอกย้ำการเป็นศูนย์กลางการรับชมคอนเทนต์ที่ใหญ่ที่สุดครบที่สุด คืออันเนี้ยมันต้องถือว่าเป็น the largest entertainment hub เลยนะ เดินหน้าทำงานร่วมกับพาร์ทเนอร์ระดับโลก ด้วยการรวมบริการสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มชั้นนำไม่ว่าจะเป็น Netflix Max Disney Plus Hotstar นะคะ iQIYI Viu VTV แล้วยังมีช่องพรีเมียมดัง 22 ช่อง โอ้โห รับชมได้ผ่านทาง AIS Play กับแพ็กเกจ Play Ultimate พิเศษสำหรับลูกค้า AIS 999 บาทต่อเดือนเท่านั้นอ่ะเดี๋ยวลองไปฟังเสียงของคุณรุ่งทิพย์ค่ะ
ต้องบอกว่า Play Ultimate นะคะเป็นการรวบรวมตัวของแอปพลิเคชันหลักนะคะทั้ง 6 แอปพลิเคชันนะคะรวมถึงมี 22 ทีวี Premium Channel นะคะมาให้ลูกค้านะคะในแพ็กเกจเดียวนะคะที่เราเรียกว่าเป็น Play Ultimate นะคะในราคาเพียง 999 บาทต่อเดือนนะคะซึ่งเป็นแพ็กเกจที่ลูกค้ามีความต้องการในการที่อยากจะใช้ แพ็กเกจเดียวนะคะจ่ายครั้งเดียวนะคะเราได้ครบทุกแอปพลิเคชันที่ลูกค้าต้องการที่จะดูค่ะ
เนี้ยตรงใจลูกค้าจริงๆนะแล้วก็ลูกค้า AIS นะคะคุณผู้ชมระบบรายเดือนเท่านั้นนะ สมัครง่ายๆ กดดอกจัน 678 ดอกจัน 99 แล้วก็กดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมนะคะ โทรออก 999 บาทต่อเดือน แล้วก็ยังเป็นเปิดตัวแพ็กเกจต้อนรับลูกค้าใหม่ที่เปิดเบอร์ใหม่หรือว่าย้ายค่ายจากเบอร์เดิม หรือว่าเปลี่ยนจากระบบเติมเงินมาเป็นระบบรายเดือน ก็สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจ Play Ultimate แล้วก็ค่าโทรแล้วก็เน็ต 5G เต็มสปีด เริ่มต้นเพียง 1,299 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะคะ สมัครได้ที่ AIS Shop ทุกสาขาตั้งแต่วันที่ 13 ธันวาคมเป็นต้นไป อดใจรอนิดนึงนะ ขออีก 10 วัน
เออ
13 ธันวาปุ๊บไปเลยนะ
ค่ะ พร้อมพร้อมเลยค่ะเพราะว่าต่อไปจะได้ไม่ต้องมานั่งเลือกและดูทุกอย่างได้ในที่เดียวเลยนะคะดีจริงๆ
ค่ะ